สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะมาบำรุงนะคะ ต้นมะเขือเปราะนะคะ ที่ปลูกในกระถางค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ปลูกอะไรให้สวยก็ค่อนข้างยากค่ะ ทุกคนน้ำเยอะเกินไปนะคะเนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ต่ายเจอปัญหาแล้วนะคะ ของมะเขือเปราะนั่นก็คือใบเหลืองนะ แล้วก็บางใบนะคะ มีขอบไหม้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าต้นมีปัญหาแคระแกรนนะคะ ทุกคนวันนี้ต่ายจะชวนทุกคนนะคะ ใครที่ปลูกมะเขือลงในกระถางนะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะมะเขือม่วงมะเขือยาวนะคะ หรือว่ามะเขือพวงนะคะ ก็สามารถที่จะทำตามนี้ได้เลยนะ ด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะนี่ เม็ดยาพาราค่ะทุกคน เชื่อว่าเพื่อนๆนะคะ มีติดบ้านกันอยู่แล้วนะคะใครที่ปลูกต้นพืชต้นผักนะคะ ติดเม็ดยาพาราไว้เลยนะคะ ตัวนี้นอกจากจะช่วยรักษาแก้อาการแก้ปวดหัวเป็นไข้ของคนแล้วนะคะ ยังช่วยรักษาโรคต่างๆของต้นพืชได้ด้วยนะแต่เคยเจอคนที่เขาปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ใน YouTube นี่แหละค่ะ หลายๆคนก็มีการใช้เม็ดยาพารากันนะคะ บางคนใช้กับอโกนิมาบอนสีบางคนใช้กับพืชผักสวนครัวนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะ ตามสะดวกเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ เราต้องนำเม็ดยาพาราตัวนี้ไปบดก่อนนะ แล้วก็มาโรยในกระถางค่ะทุกคน ไม่จำเป็นต้องรอให้ต้นพืชของเราเกิดปัญหานะ เราสามารถที่จะใช้ได้เลยเพื่อเป็นการป้องกันนะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ เดี๋ยวต่ายขอทุบเม็ดยาพาราก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็นำมาไว้บนพื้นที่แข็งๆหน่อยนะคะ แล้วก็ทุบเข้าไป วันนี้ต่ายนำมา 5 เม็ดนะคะ ก็เฉลี่ยแล้วเม็ดละ 1 กระถางค่ะทุกคน กระเด็นออกไปเม็ดนึง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครมีถุงพลาสติกนะคะ ควรจะทุบในถุงพลาสติกเนาะ อันนี้ก็จะเก็บยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวต่ายขอเก็บก่อนค่ะ ค่ะทุกคนเมื่อเราได้เม็ดยาพาราที่บดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เริ่มต้นเลยเราก็ต้องพรวนดินก่อนนะ พรวนดินในกระถางต้น พืชผักสวนครัวที่เราปลูกก่อนค่ะ เมื่อพรวนแล้วนะคะ เราก็โรยลงไปเลยกะว่าโรยให้ได้ทั้ง 5 กระถางนะคะ ก็จะโรยไป เนี่ยค่ะ แบบนี้ ทุกกระถางเลยนะคะทุกคน เวลาเราโรยนะคะ ไม่ต้องโรยชิดโคนต้นมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้รากฝอยเขาเดินรอบๆแล้วนะ เราก็โรยไป เหมือนเป็นตามระยะห่างของใบอะค่ะ ใบห่างขนาดนี้นะคะ นี่วัดลงมา นี่ประมาณนี้นะคะ ก็พอดีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ 1 เม็ดนะคะ ต่อ 1 กระถางโดยประมาณนะคะ เนี่ยค่ะ ต่ายก็ได้ใส่ครบทั้ง 5 กระถางของต้นมะเขือแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ต่ายก็จะรดต้นมะเขือนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ต่ายใช้นี่เลยน้ำซาวข้าวนะคะ เตรียมไว้แล้วนะคะ น้ำซาวข้าวเก็บไว้ 2 เวลานะคะ เมื่อเช้าแล้วก็เมื่อเย็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ หลังจากที่เราโรยผงตัวยาพาราไปแล้วเนี่ย ก็รดน้ำตามได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพวกผงยาพาราเขาก็จะไปทำงานของเขาเองนะคะ ผสมอยู่ในดินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รดไปเลย ต่ายไม่อยากรดเยอะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ก็ยังมีฝนตกอยู่นะคะ ก็เลยขอรดนิดๆหน่อยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใครที่ปลูกต้นมะเขือหรือว่าใครที่ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ต้นพืชเนี่ยเจอปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ก็ลองแก้ปัญหาโดยการใช้ยาพาราดูนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ